สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนวกัมมะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีกรกฎและลัคนากรกฎสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า แต่วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ เหลืออีกแค่วันเดียวนะครับ ก็คือลงปุ๊บก็คือวันนั้นเลยนะครับ ก็รีบ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้เลยครับ ก็จะได้ราคาพิเศษ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวงเนาะ ได้แก่ดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร และดาวศุกร์ เรียงตามลำดับครับ และมีดาวศุกร์นั้นโคจร ผิดปกติก็คือถอยหลังไม่ใช่เสริญเนาะ พัก พักหมายถึงโคจรถอยหลังจากเดือนการเงินเข้าสู่เดือนตนุนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจแล้วก็พยากรณ์กันเลยครับ ผู้ที่เกิดในราศีกรกฎดูจากด้านล่าง ลัคนากรกฎอยู่ทางทิศ ซ้ายมือนะครับ ก็คือตนุราศีกรกฎมีดาวศุกร์และดาวเกตุกุมลัคในเดือนนี้ครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนก็คือดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์เนี่ยไม่สามารถนำมาพยากรณ์ได้เพราะว่ามันต้องใช้เวลา สิบสอง ราศีพยากรณ์นะคิดดูมันคือครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่า ครึ่งชั่วโมงก็จะฟังแต่ผมไม่พร้อม เพราะผมต้องพูดทุกราศีอ่ะมันไม่ไหวนะครับอ่ะเอาเป็นว่า ดาวจันทร์ปีนี้ได้ตำแหน่งของทางกระโยกพม่านะครับ ไม่ใช่ของไทยนะ เพราะของไทยเนี่ยจะมีแค่สี่ตำแหน่งแต่ดาวมีเจ็ดดวง ดังนั้นเนี่ยดาวจันทร์จะหายไปทำให้เราไม่มีคำพยากรณ์กับดาวประจำตัวมันคือแบบผิดปกติถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ของพม่าเพราะมีเจ็ดตำแหน่งและเจ็ดดาวด้วย ดังนั้นเนี่ยมีตำแหน่งทุกปี และดาวจันทร์ปีนี้ได้ตำแหน่งมรณะนะครับ หมายความว่าคือดีมาสองปีแล้วคือปีที่แล้วกับปีก่อนนะครับ แต่ปีนี้ร้ายละนะครับ แต่เดี๋ยวปีหน้าก็ดีขึ้นนะครับ หลังจากสงกรานต์ปีหกหกถึงสงกรานต์สอง ห้าหกเจ็ดนะครับ ก็คือพูดง่ายว่าหนึ่งปีเต็มเนาะ ตั้งแต่สงกรานต์ถึงสงกรานต์นะครับ ปีหน้าแล้วกันเนาะ แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่เขาเรียกว่าสามเดือนครึ่งเองครับ เหลือเวลาอีกทั้งเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ย พยายามอดทนนิดนึงเนาะ อันเนี้ย แต่คนกรกฎเนี่ยอดทนได้ยากพอสมควรอยู่ แต่ว่า อ่ะ เอาโอเค หมายถึงว่าเป็นคนที่อ่อนบาง แต่ว่าจิตใจเนี่ยเข้มแข็งนะครับ เพราะว่าดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนกัมมะเนาะ คือทนทุกอย่างอะนะครับ โอเค ก็เหมือนผู้หญิงนั่นแหละที่แบบว่าบอบบางนุ่มนิ่ม แต่เป็นมีความเป็นแม่ มีความอดทนสูงนะครับ มากกว่าผู้ชายด้วยซ้ำ ทั้งที่เราคิดว่าผู้ชายน่าจะมีความอดทนมากกว่าผู้หญิง ตามจริงไม่ใช่นะครับ อย่างเช่นพอโมโหก็ ง้างมือจะตบแล้วอะคุณคิดดูว่านี่เหรออดทนได้ ถูกไหมครับ แต่เขาแค่อดทนในบางอย่างเท่านั้นเอง ไม่ใช่ทุกเรื่องหรอกครับ เรื่องอารมณ์เนี่ยผู้ชายไม่ไหวเลยนะครับ แต่เรื่องของความเข้มแข็งเนี่ยใช่ครับ คือทนได้ตรงนั้นน่ะ แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยเข้มแข็งทางจิตใจ แต่แต่ทางด้านร่างกายไม่ใช่เลยเนาะ คนละเรื่อง เขาเรียกว่า อ่อนนอกแข็งในเพราะว่า จิตใจมันคืออังคารไงก็คือแบบเนี่ยเนี่ย เจ้าเรือนอังคารคือกรรมะคือปัจจุบันกรรมะมันมีแต่เรื่อง นะครับคุณเลยเป็นคนที่เข้มแข็งอังคารคือความแข็งแกร่งนะครับโอเคเพราะว่าแสดงออกมาภายนอกมันเป็นอ่อนหวานไงครับอืมทีนี้ ดาวจันทร์ได้ตำแหน่งมรณะมีทั้งข้อดีและข้อเสียอย่าเพิ่งตกใจนะครับข้อดีคือ อ่าการเดินทางไกลหมายความว่า เดินจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งเดินทางไปจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งทำให้เรื่องทุกอย่างมันดีขึ้นแปลว่าคุณกำลังหนีปัญหาหนีเรื่องที่มันไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดีนั่นคือวิธีการแก้ในทางพยากรณ์นะครับส่วนใหญ่โหราจารย์ก็จะบอกว่าเออเดินทางเดินทางเดินทางหรือย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยถ้ามันระยะเวลายาวนานแต่ถ้าไม่ไม่ยาวนานสักเดือนนึงอย่างเงี้ยเป็นดาวรายเดือนเฉยๆให้โทษเนี่ยดังนั้นเนี่ยเดินทางก็โอเคแล้วนะครับเพราะความเพราะการเดินทางมันถึงความยากลำบากครับอ่ะดังนั้นเนี่ยแบบวุ่นวายที่จะไปวุ่นวายเก็บของวุ่นวายที่ต้องไปหา หาที่อยู่ใหม่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าชั่วคราวนะครับ อย่างเช่นไปพักอพาร์ตเมนต์เนี่ยสักเดือนหนึ่งอย่างเงี้ยก็ได้ต่างถิ่นเนี่ยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องซื้อเนาะไม่ใช่ว่าเรา บางคนอ่ะไปไปมามาจนแบบเออบ้านนั้นเป็นบ้านที่สองได้แล้วว่ะอะไรประมาณเนี้ยครับวิธีการแก้คือการหลบนะครับอย่างเช่นฝนตกคือเพศภัยถ้าเราเปียกเราคือโดนเพศภัย แต่ถ้าเราเดินทางเราก็จะหลบฝนได้เข้าร่มถูกไหมครับอะไรประมาณนี้นะครับพอเราเข้าร่มปุ๊บก็ไม่โดนฝนตกก็ไม่เจอเพศภัยเข้าใจได้อย่างการเดินทางคือเปรียบเสมือนกับการหลบฝนนะครับอันนี้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะมันแก้ได้ทุกเรื่องเนี่ยคือสิ่งที่มันครอบจักรวาลเลยครับเขาเรียกว่ายาครอบจักรวาลนั่นแหละก็คือตรงนี้เลยครับ ทีนี้ ดาว ดาวจันทร์มันไม่มีเจ้าเรือนหมดแล้วเนาะมีเจ้าเรือนเดียวจบแค่นี้ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกับดาวเกตนิดนึงนะครับเพราะดาวเกตมันกลุ่มหลักไงเราจะไม่พูดไม่ได้เพราะมันได้รับผลกระทบแน่นอนอะไรก็ตามที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาหนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นกากบาทนะครับกากบาทนี้จะมีผลต่อคุณ เต็มๆถ้ามีดาวดวงไหนอยู่อย่างเช่นดาวพฤหัสราหูหนึ่งดาวเกตกับดาวศุกร์สองนอกนั้นก็ไม่มี ดังนั้นเนี่ยดาวเกตกลุ่มหลักแปลว่าวุ่นวาย ความคิดจะค่อนข้างสับสนวุ่นวายครับ วาวุ่นใจเพราะมันอยู่เรือนจันทร์เรือนจันทร์ ราศีกรกฎเป็นดาวจันทร์ก็คือเรือนจันทร์เรือนจันทร์เนี่ยจะทำให้คุณนั้นเป็นคนที่แบบ ตื่นตกใจง่ายเป็นคนที่แบบ เซนซิทีฟง่ายถ้าดาวเกตเข้ามายิ่ง sensitive ใหญ่นะครับยิ่งใครมีดาวจันทร์อยู่ที่สุภะเนี่ยอยู่ที่กันเนี่ยนะครับอ่าเขาเรียกอะไรราศีมีนกับราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่ ดาวจันทร์เป็นราชาโชคก็จริงแต่มันอ่อนไหวมากนะครับอยู่ในราศีมีนเนี่ยไม่มีตำแหน่งแถมยังอ่อนไหวโคตรๆเพราะว่ามันเป็นราศีธาตุน้ำมันแปลว่า อ่าเขาเรียกว่ามันจิตอย่างลึกอะครับเป็นคนที่ที่จิตใจเนี่ยสัมผัสได้กับอะไรบางอย่างที่แบบมากกว่าคนอื่นจึงเป็นคนที่เซนซิทีฟมากเป็นคนที่มีความในใจนะครับเพราะตำแหน่งราศีมีนเป็นภพวินาศของดวงโลกดังนั้นจึงมีความในใจเยอะครับที่คนอื่นเขาไม่เข้าใจคุณหรอกเพราะว่า มันลึกซึ้งจริงๆมันลึกข้างในแล้วคุณเป็นคนลึกซึ้งด้วยลึกซึ้งหมายถึงเวลาเข้าใจอะไรเข้าใจแบบดำดิ่งเลยครับคือแบบเข้าใจที่สุดเข้าใจสุดๆเหมือนคุณเห็นภาพเลยครับอืมจิตใจมันจะอ่อนไหวง่ายนะครับดาวจันทร์เนี่ยคุณเป็นคนร้อยอารมณ์นะครับเพราะว่าดาวจันทร์โคจรไปทั้งสิบสองราศีเจอทั้งอริมรณะวินาศแล้วก็กุมทั้งดาวคู่ศัตรูทั้งดาวคู่มิตรดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่นั่นน่ะดังนั้นเนี่ยในหนึ่งเดือนคุณจะร้อยอารมณ์นะครับพอไม่ใช่หมายถึงว่าครบเป็นปีก็ร้อยอารมณ์พอดีนะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าคนกรกฎเนี่ยค่อนข้างเข้าใจยากเพราะว่ามันเป็นดาวจันทร์จันทร์เนี่ยมันคือกลางคืนกลางคืนคือคาดเดายากเข้าใจไหมครับแสงที่อยู่กลางคืนเนี่ยมันมองไม่เห็นนะครับอ่าไม่เหมือนกลางวันนะถ้ากลางวันมันมองเห็นไงถูกป่ะครับอะไรประมาณนี้เปรียบเทียบกันนะครับ ทีนี้ดาวอาทิตย์ดวงแรกย้ายในเดือนสิงหาคมเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่สิบแปดสิงหาคมหกหกดาวอาทิตย์เป็นเกษตรในราศีการเงินแปลว่าคุณในเดือนนี้มันจะมีทุกปีนะครับปีละหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนนะครับก็คือกลางเดือน สิง หาถึงกลางเดือนกันยาคุณจะมีการขยับขยายด้านการเงินทุกครั้งนะครับทุกปี แล้วก็จะมาถึงได้มองเห็นช่องทางการทำมาหากินมากขึ้นด้วยเพราะว่ากระดุมพระแปลว่าอาชีพได้ด้วยนะครับก็คือหมายถึงว่าหาช่องทางเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่าอะไรทำไมทำว่าทำไมถึงบอกว่าอาชีพหลายคนจะสอนมาว่าอาจารย์หลายคนนะสอนมาว่าอ้าวต้องดูกรรมะไม่ใช่เหรอการงานผมก็ดูการงานครับดูกรรมะครับแต่อันนี้คืออาชีพที่แท้จริงเพราะเราจะได้รู้ไงว่าอะไรที่ทำแล้วได้ตังค์เข้าใจหรือยังนะครับเช่นอาทิตย์กับพุธเนี่ยมันเป็นคู่เซ็นสัญญาอยู่เดือนการเงินสมมติว่าใครใครมีดวงแบบเนี้ย ยกตัวอย่างนะอาทิตย์กับพุธอาทิตย์คือชื่อเสียงต้องมีชื่อเสียงก่อนถึงจะมีเงิน ต้องอ่าอย่างน้อยต้องมีคนรู้จักนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงแต่หมายถึงว่าต้องเป็นคนเด่น คนที่รู้จักคนไปเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยครับ ดาวพุธหมายถึงการเซ็นสัญญาหรือคำพูดแปลว่า เอ่ออย่างเช่นดาราครับอาอาชีพดาราคืออาชีพที่ต้อง แสดงแบบมีชื่อเสียงแล้วก็ต้องพูดหรือนักร้องก็ได้ครับ พอร้องเสร็จมีชื่อเสียงทันทีแล้วก็ได้ตังค์ด้วยอ่ะก็คือพวกนักร้องพวกไอดอลต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็พวกนักแสดงด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างเนาะแต่ยกตัวอย่างไกลตัวมากเลย เอาเป็นว่าทำบัญชี อาชีพทำบัญชีเพราะดาวพุธอยู่ในเรือนการเงินแปลว่ามันมันเป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็คือบัญชีหรือทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับธนาคาร นะครับจะปล่อยสินเชื่อก็ได้ทำอาชีพปล่อยสินหมายถึงว่าทำแผนกปล่อยสินเชื่อแล้วก็ทำแผนก พวกธุรกรรมต่างๆที่ต้องจับเงินต้องทำบัญชีการเงินอะไรพวกนี้ทำได้หมดเลยครับเนี่ยเห็นไหม ยกตัวอย่างคือต้องทำแบบนี้ไม่ต้องไปดูพฤหัสอยู่ในเรือนกรรมเอาต้องเป็นครูใช่ไหมไม่ใช่นะครับคือทำว่าเป็นครูได้ไหมก็ได้แต่มันไม่ดีเพราะมันเป็นดาวขัดแย้งแต่อันนี้เป็นดาวคู่ที่มันกลางๆไม่ดีไม่เสียนะครับดังนั้นเราต้องเลือกคู่นี้ไม่ใช่เลือกคู่นี้นะครับ อ่าโอเคนะทีนี้ อาทิตย์กุมกระดาวพุธเป็นการเซ็นสัญญาถามว่าเซ็นสัญญาเดือนนี้ได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าใครรีบทำได้แต่ใครไม่รีบอย่าเพิ่งทำ เพราะว่าดาวอาทิตย์เล็งกับเสาร์มันเป็นคู่ธาตุไฟเล็งกันแปลว่าบาปพระเคราะห์เล็งกันมันร้ายมากมันแปลว่าร้อนอกร้อนใจทำอะไรก็ไม่ ก็แบบมันไม่นิ่งอะครับดังนั้นเนี่ยไม่ควรทำแล้วล่ะเพราะมันไม่นิ่งเข้าใจไหมครับเซ็นสัญญาไปมันก็ลุกลี้ลุกลนหรือแบบจะทำดีไม่ทำดีเพราะอย่าลืมนะดาวเสาร์เข้าเรือนมรณะ เข้าใจไหมครับปัตตนิมรณะแปลว่าไอ้คนสัญญาตรงข้ามที่เราจะเซ็นด้วยเนี่ย มันมันไม่น่าเชื่อถือมันอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะมรณะแปลว่าความเสียใจแปลว่าเนิ่นนานแปลว่าการเดินทางไกลหรือ ถ้าใครเดินทางไกลทำได้นะ แต่ถ้าไม่ใช่เดินทางไกลอย่าทำเซ็นสัญญาไม่ได้แล้วก็หมายถึงว่าทำได้แต่ต้องวางแผนแล้วกันนะครับใครรีบวางแผนก่อน เพราะมันห้ามไม่ได้แล้วนี่ถูกไหมครับอ่าดังนั้นเนี่ยคือตามจริงอ่ะถ้ามี คือผมไม่ได้เรียนวิธีหาฤกษ์มาถ้าหาฤกษ์ได้อ่ะเราจะรู้เลยคือแบบ มันมีวิธีแก้อยู่ครับอยู่ที่หาฤกษ์แต่ว่าเราเราไม่สามารถเก่งขนาดนั้นที่จะหาฤกษ์ได้แต่แค่บอกได้ว่าตอนนี้ถ้าใครรีบทำได้แต่ต้องวางแผนก่อน เพราะดาวพุธจะมาช่วยนะครับ เพราะดาวพุธได้สามตำแหน่งเนี่ยนะครับทั้งมหาจักรทั้งราชาโชคทั้งอุจจาวิราชดังนั้นเนี่ยดาวพุธจะเป็นตัวช่วยอาทิตย์และดาวพุธอยู่ในเรือนอาทิตย์ที่เป็นเกษตรด้วยดังนั้นเนี่ยมันเกื้อกูลกันนะครับเป็นคู่ฉลาดนะเนี่ยอืมเขาเรียกว่าคู่วิชาการนะครับดังนั้นเนี่ยก็ มันก็มีวิธีการเอาตัวรอดอยู่แต่ไม่ ไม่แนะนำให้ทำ อาทิตย์เล็งเสาร์ ต้องรอให้กลางเดือน กุมภาพันธ์ช่วงวาเลนไทน์ครับ ถึงจะเป็นคู่ธาตุไฟที่แท้จริงและจะได้ผลที่หมายถึงธาตุไฟนะครับทีนี้พอดาวอาทิตย์ลงมาปุ๊บเซ็นสัญญาได้ไหมไม่ได้เพราะอาทิตย์เจอกับอังคารเป็นคู่แตกหักแปลว่า อยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็แตกกันแตกคอกันอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยไม่ได้ ดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้เป็นนิจอ่อนกำลังเล็งราหูที่เป็นคู่ศัตรูก็ทำไม่ได้เหมือนสุริยคราสนะครับอืมต่อไปอาทิตย์มันอยู่เรือนปุ พฤศจิกเนี่ยนะครับพิจิกภพปุตตะเนี่ยเล็งอาทิตย์เล็งมฤตยูขออภัยอาทิตย์เล็งมฤตยูทำไม่ได้เพราะมันหมายถึงการโค่นล้มนะครับสุดท้ายอยู่ในเรือนอริเล็งวินาศก็ทำไม่ได้อีกมีตรงนี้ตรงเดียวที่สามารถทำได้ก็คือเรือนปัตตนิก็คือกลางเดือนมกราไปเลยครับแปลว่าปีหน้าเลยนะถ้าใครจะรอคือปีหน้าเลยนะ ถ้าใครรีบที่บอกว่าโอ้รอไม่ได้ไม่ไหวหรอก ก็เซ็นไปเลยแต่ต้องวางแผนก่อนโอเคนะอ่ะดังนั้นเนี่ยใครไม่ไหวถึงเดือน กลางเดือนมกราด้วยนะอ่า ก็ดีแล้วมันจะไม่ติดวันหยุดไงครับเพราะวันหยุดในเดือนมกรามันเยอะใช่ไหมครับอ่า ดังนั้นเนี่ยกลางเดือนไปแล้วจะดีกว่าทีนี้ ดวงที่สองคือดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกันวันที่สิบแปดสิงหาคมหกหกสังเกตดูไหมย้ายวันเดียวกันแต่คนละราศีเนาะ อังคารย้ายจากเรือนการเงินมาสู่เรือนสหชา อังคารในเรือนสหชาเนี่ยมันก็มีข้อดีและข้อเสีย ข้อดีหมายถึงมีคนปฏิสัมพันธ์เยอะแยะมากมายเพราะมีดาวคู่สัญญาด้วยเนาะก็มีคนเข้ามาในชีวิตเราเยอะเพราะอังคารมหาจักรแปลว่า แต่ว่าต้องระวังเรื่องอังคารไปมหาจักรแต่หมายถึงว่ามันมันมีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายในชีวิตของเราในช่วงนี้แต่อังคารไปมหาจักรแปลว่าเจ้าอารมณ์นะครับดังนั้นจะดึงดูดความเป็นคดีความกลับมาได้เพราะว่ามันหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคดีความกันทุกคนนะแต่หมายความว่าระวังมันจะเป็นคดีความนะครับอ่ะเพราะอังคารไปมหาจักรตรงนี้แหละนะครับต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่ามันเจ้าอารมณ์เจ้าโทสะนะครับแต่เขาเรียกโทสะจริตเนี่ยเนาะไอ้อังคารเนี่ยนะครับ ใช้อารมณ์เยอะนะครับ อังคารอยู่ตำแหน่งอื่นยังแค่ใช้อารมณ์นะครับแต่พออยู่ตรงนี้มันเจ้าอารมณ์เลย อังคารมาจากเดือนกัมมะกัมมะสาชาแปลว่าจะได้เพื่อนในเรื่องของการทำงานร่วมกัน มาจากเดือนปุตตะปุตตะสาชาจะได้เพื่อนใหม่ร่วมงานโอเคไหมทีนี้ ถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละแต่ว่าต้องเลือกดีๆเพราะว่ามันมีมรณะไปอยู่เดือนกัมมะด้วยนะครับก็คือถ้าเลือกคนผิดงานก็ไม่เดินนะต่อไปดาวศุกร์ดวงสุดท้ายเข้าสู่กรกฎวันที่เจ็ดสิงหาคมหกหกพักถอยหลังจากเดือนการเงินเข้าสู่เดือนตนุแปลว่า ก็จะมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องเพื่อนซาชาไปอยู่เรือนการเงินแปลว่าเพื่อนอาจจะยืมตังค์หรือเรายืมเงินเพื่อนก็ได้ก็แปลว่าการที่จะได้เงินคืนนั้นรอแป๊บหนึ่งแต่ได้แน่นอนเพราะดาวศุกร์เป็นราชาโชคกลุ่มตัวเนาะก็รอนิดนึงเนาะเดี๋ยวเขาก็มาคืนนะครับก็โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ